เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ที่ทิดมั่นกับชะเอมไม่ได้กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ของทั้งสองหลังจากที่แยกกันออกมา ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินกันเองตามลำพัง โดยปลูกกระท่อมเป็นเรือนไม้หลังเล็กๆอยู่อีกพื้นที่หนึ่งในผืนป่าเดียวกัน ที่ทิดมั่นได้ไปจับจองเอาไว้กับพ่อหลายปีก่อน เพราะเห็นว่าเหมาะที่จะทำเป็นที่อยู่อาศัยและปลอดภัย ซึ่งพื้นที่ดินในสมัยก่อนชาวบ้านที่อยู่อาศัยหากินอยู่ตามป่าเขายังสามารถจับจองถากถางเอาเป็นที่อยู่อาศัยได้ตามทำเลที่ตนเองต้องการและสะดวกกับการอยู่อาศัยหรือไปมา และเห็นว่าปลอดภัยจากสัตว์ร้ายที่อาจจะเล็ดลอดออกมาจากป่าหากินอยู่ใกล้ๆ และอาจจะอยู่ห่างจากพ่อแม่พี่น้องบ้างยังเป็นเรื่องปกติอยู่เพราะว่าสมัยก่อนนั้นยังแทบจะอยู่อาศัยกันไม่เป็นหมู่บ้านนักเพราะว่าบ้านเรือนแต่ละหลังนั้นอาจจะอยู่ห่างกันเป็นกิโล2 กิโลเลยก็มี ทั้งสองผัวเมียหนุ่มสาวก็เลยตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ของชะเอมผู้เป็นเมียก่อน ค่อยจะเลยไปเยี่ยมพ่อแม่ของทิดมั่นที่ก็อยู่ห่างกันออกไปไม่ถึง10 กิโลในภายหลัง หลังจากที่พูดคุยตกลงกันไว้แล้วตามที่ตั้งใจ ก็ตระเตรียมเนื้อหนังสัตว์ป่าที่ล่าได้ทั้งตากแห้งลมควันเอาใส่กระสอบผ้าสะพายกันออกจากเรือนของตนในวันที่3หลังจากนั้น มุ่งหน้าไปที่เรือนของพ่อแม่ชะเอมที่อยู่ห่างออกไปร่วม20 กิโลเมตรก่อนที่จะถึงเรือนของพ่อแม่ทิดมั่นที่อยู่เยื้องๆออกไปอีกรวมๆ10 กว่ากิโลเมตร เมื่อไปถึงเรือนของชะเอมทั้งคู่ก็ได้พักอยู่ที่นั่น1 คืน ก่อนวันรุ่งขึ้นจะเดินทางไปที่เรือนของพ่อแม่ของทิดมั่น และพักอยู่ที่นั่น3 คืน แล้วค่อยย้อนกลับมาพักที่เรือนของพ่อแม่ชะเอมอีก 2-3 คืน แล้วแต่สะดวกให้หายคิดถึงกันเพราะว่าชะเอมนั้นมีพี่สาวเพียงคนเดียว ที่อยู่กับพ่อแม่พร้อมกับพี่เขยอีกคนเท่านั้นส่วนทิดมั่นนั้นมีพี่น้องอยู่ถึง5 คนด้วยกัน แถมอีก2 คนก็ยังเป็นพรานที่สืบทอดวิชาความรู้ต่างๆมาจากพ่อของตนเช่นกัน ทั้งในด้านของการใช้อาวุธและวิชาอาคมต่างๆ จึงได้แวะเวียนไปหาทิดมั่นอยู่บ่อยๆยามเมื่อเข้าไปล่าสัตว์ในป่า สามพี่น้องถือได้ว่าเป็นพรานจอมขมังเวทด้วยกันทั้งหมด เพราะว่าผู้เป็นพ่อนั้นเป็นพรานเก่าที่ร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากผู้เฒ่าด้านอาคมต่างๆหลากหลายที่เมื่อในสมัยหนุ่มๆก็เลยเป็นพรานที่แก่กล้าวิชาอาคมมากกว่าใครในช่วงเวลานั้น ยากที่จะหาผู้ใดมาทัดเทียมได้ หลังจากกลับมาที่เรือนของพ่อแม่ทิดมั่นแล้วสองผัวเมียก็ได้ย้อนกลับไปที่เรือนของพ่อแม่ชะเอมอีกครั้ง แต่ก็พักอยู่ได้เพียงแค่คืนเดียวทั้งสองก็ต้องรีบพากันกลับ เพราะว่าชะเอมเริ่มทำท่าทางแปลกๆให้พ่อแม่และพี่สาวพี่เขยสงสัย ส่วนทิดมั่นนั้นดูจะเศร้าๆผิดกับชะเอมที่ผิดไปจากเดิมมากมายทั้งสองผัวเมียหนุ่มสาวทำท่าทางแปลกๆตั้งแต่มาแต่ก็ไม่มีใครทั้งพ่อแม่ของทั้งคู่ก็ไม่มีใครจะกล้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะคิดว่าทั้งสองอาจจะมีปัญหาอะไรกันก่อนที่จะกลับมาหาพ่อแม่ ซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว ที่แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งด้วยเมื่อเดินทางกันกลับถึงบ้านเรือนของตน ก็ไม่มีใครรู้เรื่องราวของสองผัวเมียอีกเลยนับตั้งแต่นั้น เพราะว่าบ้านเรือนของแต่ละหลังของชาวบ้านแม้จะหากินกันอยู่ในผืนป่าเดียวกันแต่ก็ปลูกสร้างอยู่ห่างๆกันอย่างที่บอกจะพบเจอกันบ้างก็ตอนที่เข้าไปหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์เท่านั้น ผ่านไปร่วมสัปดาห์ในผืนป่าใกล้ๆกับเรือนของสองผัวเมีย ก็เริ่มมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้น นั่นก็คือนอกจากจะมีสัตว์ป่าถูกฆ่าตายและถูกกัดกินเนื้อหนังทิ้งเศษซากเอาไว้ก็ยังมีพรานในแถบนั้น3 คนถูกฆ่าตายและถูกกัดกินเนื้อหนังทิ้งร่างเอาไว้เหลือแต่โครงกระดูกไม่ต้องมีใครบอกพรานที่ไปพบเจอต่างก็รู้ว่ามันต้องเป็นฝีมือของเสือแต่ก็ไม่เคยมีใครพบเจอเสือที่หากินอยู่ในป่าแถบนั้นแม้แต่คนเดียวส่วนคนที่เข้าไปพบเจอก็ล้วนแต่ถูกฆ่าตายไปแล้วทั้งนั้นยิ่งพอเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นพรานที่เคยเข้าไปพบเจอกันอยู่ในป่ายามเมื่อล่าสัตว์ก็พากันหายเงียบไปจนหมดไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปหาของป่าหรือว่าล่าสัตว์ในป่าแถบนั้นอีกเลย คงจะเหลือเพียงแค่ทิดมั่นคนเดียวเท่านั้นที่ยังไปไหนมาไหน ส่วนพรานที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกันก็ย้ายที่ล่าสัตว์ไปหาที่ล่าที่อื่นแทนเพราะไม่มีใครรู้ว่าอาจจะถึงคราวซวยไปเจอกับเสือตัวเป็นๆเข้าหากว่ารู้ตัวเสียก่อนไม่มีทางที่พรานคนไหนจะเสียท่าให้กับมันได้ง่ายๆเพราะแต่ละคนก็ล้วนแต่มีวิชาอาคมติดตัวไม่แพ้กันแม้ว่าความเข้มขลังนั้นอาจจะต่างกันไปบ้างแต่ก็คงจะเอาตัวรอดได้แน่หากว่าเจอกับมันแบบไม่รู้ตัวมีหวังได้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันเหมือนพรานที่ถูกฆ่าตายไปเป็นแน่ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้ แรกๆก็เห็นว่ามีแต่สัตว์ป่าที่ถูกฆ่าและทิ้งซากเอาไว้ แต่หลังๆมันกลับเป็นร่างของชาวบ้านหรือไม่ก็พราน ที่ถูกฆ่าตายและถูกกัดกินเนื้อหนังขยายวงกว้างทิ้งเอาไว้มากมายไปเรื่อยๆหลายๆหมู่บ้าน จนข่าวได้ยินไปถึงหูของพี่ชายของทิดมั่น ที่ไม่ได้แวะเวียนมาหาน้องชายร่วมเดือน เพราะน้องชายก็เพิ่งพากันกลับมาเยี่ยมเยือนเมื่อไม่นานมานี้เองเมื่อได้เข้าป่ามาหาล่าสัตว์ในป่าแถบนั้นอีกครั้งทิดหมายหนึ่งในพี่ชายของทิดมั่นก็เลยถือโอกาสจะแวะไปหาน้องชายกับน้องสะใภ้เพื่อจะถามไถ่ความเป็นอยู่รวมทั้งเรื่องของเสือที่ออกมาหากินอยู่ใกล้ๆกับป่าบริเวณนั้นจนฆ่าพรานตายไปหลายคนด้วยหากว่ามีโอกาสที่จะล่ามันได้ก็จะได้จัดการเสียเลยระหว่างทางที่เดินเท้าเข้าป่ามาก็ยังเจอร่างของพรานถูกฆ่าตายไปอีกคนทำให้ทิดหมายคิดว่าไอ้ลายตัวนี้มันคงจะติดใจ รสชาติของเนื้อหนังคนเข้าไปแล้ว เพราะว่าในช่วงหลังๆไม่เคยได้ข่าวว่ามีสัตว์ป่าถูกฆ่ากินเป็นอาหาร แต่กลายเป็นว่าคนที่ต้องตกเป็นเหยื่อให้กับมันมากขึ้นแถมยังไม่เคยมีคนเจอหรือประจันหน้ากับมันแม้แต่คนเดียวที่รอดมาได้ส่วนที่เจอนั้นล้วนแต่ถูกฆ่าตายไปจนหมดก็เลยยากที่จะหาตัวหรือว่าจะล่ามันได้ง่ายๆ และไม่รู้ว่ามันกินคนเข้าไปมากมายจะกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วหรือไม่ระหว่างทางจึงได้แวะหาที่มัดห้างขึ้นเพื่อจะดักรอดูเหตุการณ์เรื่องเสือกินคนซะก่อนที่จะไปหาน้องชายหลังจากที่จัดการมัดห้างเสร็จสรรพในช่วงเย็นๆสายตาก็เหลือบไปเห็นร่างของใครคนหนึ่งเดินผ่านไปไกลๆคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นคนที่รู้จักเป็นอย่างดีแถมเป็นหญิงสาวซะด้วย เมื่อดูลักษณะดีๆนั่นก็คือชะเอมน้องสะใภ้ของตนเองนั่นเอง ทำให้ทิดหมายเกิดความสงสัยว่าน้องสะใภ้มาทำอะไรในป่าใกล้จะค่ำแบบนี้คนเดียว และบริเวณนั้นมันก็อยู่ห่างจากเรือนของน้องชายออกไปหลายกิโลเมตรจะส่งเสียงร้องเรียกก็ใช่ที่เพราะว่าไม่มีพรานที่ไหนจะทำกันมันจะทำให้เกิดอันตรายจากสัตว์ร้ายที่อาจจะอยู่ในป่าบริเวณนั้นได้ ทิดหมายจึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างเพราะคิดว่าน้องสะใภ้อาจจะหลงทาง กะว่าจะดักรอเสือก็จะได้พากันกลับที่เรือนเสียเลย เมื่อรีบสาวเท้าเข้าไปใกล้ก็เหมือนว่าชะเอมจะรู้ตัวจึงได้รีบวิ่งหนีไปซะก่อนทิดหมายก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะร้องเรียกก็ยังกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับน้องสะใภ้ น้องสะใภ้คงคิดว่ามีเสือตามมาถึงได้รีบหนีไปแบบไม่หันหลังจนร่างของชะเอมลับสายตาไปไม่รู้ว่าหายไปทางไหนและเพียงแค่พริบตาเดียวกลับมีไอ้ลายพาดกรพุ่งออกมาขวางหน้าเอาไว้แทนทำเอาทิดหมายแทบจะตั้งหลักไม่ทันแต่ก็ยังสามารถหลบเอาตัวรอดจากกรงเล็บและคมเขี้ยวของมันได้ ก่อนจะสับไกปืนในระยะหวังผลด้วยกระสุนที่ลงอาคมเตรียมพร้อมไว้อยู่แล้วเสียงดังสนั่นขึ้นพร้อมกับกระสุนที่พุ่งเข้าประทะร่างของไอ้ลายนั่นอย่างจัง จนมันกระเด็นออกไปดิ้นพล่านแล้วก็กรีบกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็วกระสุนอาคมของทิดหมายทำให้มันบาดเจ็บแต่ก็ไม่ถึงตายทิดหมายรีบเดินเท้าตามหาน้องสะใภ้เพราะอาจจะมีอันตรายได้ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจึงได้รีบสาวเท้ากลับไปที่เรือนของน้องชาย ระหว่างทางก็มืดค่ำซะก่อนกว่าจะไปถึงเรือนน้องชายก็แทบจะมองอะไรไม่เห็นพอใกล้จะไปถึงเรือนของน้องชายก็เห็นน้องชายนั่งอยู่ที่หน้าเรือนคนเดียวเมื่อไปถึงก็ถามไถ่ถึงชะเอมน้องสะใภ้น้องชายก็บอกว่านอนไปแล้วทิดหมายก็นึกแปลกใจเพราะเคยมาหาทุกครั้งชะเอมไม่เคยนอนเร็วแบบนั้นแต่ก็ดีใจที่น้องสะใภ้ปลอดภัยกลับมาได้จนลืมถามไถ่ว่าไปทำอะไรมา ระหว่างที่นั่งสนทนากับน้องชายอยู่ครู่ใหญ่สายตาก็เหลือบไปเห็นหยดเลือดเข้า จึงได้ถามว่านั่นมันเลือดอะไร ทิดมั่นถึงได้ทำท่าทางอึกอักบอกว่าชะเอมบาดเจ็บมานิดหน่อยแต่ไม่เป็นอะไรมากทิดหมายจึงได้ถามว่าไปเจอเสือมาหรือไม่เพราะว่าตนก็ไปเจอชะเอมก่อนที่จะเจอเสือระหว่างทางเข้าพอดี ได้ยินคำว่าเสือ ก็ทำให้ทิดมั่นน้องชายสะดุ้งเฮือก ทำท่าทางกระอักกระอ่วนพูดอะไรไม่ถูก พูดเพียงเบาๆว่าไม่ใช่ ทิดหมายยิ่งสงสัยท่าทางแปลกๆของทิดมั่นน้องชายเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำเป็นเฉยๆพาคุยไปเรื่องอื่นจนได้เวลาพากันแยกย้ายไปพักผ่อน ทุกครั้งที่ทิดหมายไปหาน้องชายจะปีนขึ้นไปนอนบนกระท่อมที่ปลูกสร้างไว้บนต้นไม้ใกล้ๆกับเรือนแต่โดยความสงสัยทำให้ไม่สามารถจะข่มตาให้หลับไปได้จ้องมองลงไปที่เรือนของน้องชายจนแสงตะเกียงนั้นดับลง ผ่านไปเกือบถึง5 ทุ่มถึงได้มีบางอย่างย่องลงมาจากเรือน เมื่อเพ่งมองดูดีๆก็รู้ว่าเป็นชะเอมน้องสะใภ้ของตนเอง แต่ที่ทำให้ทิดหมายยิ่งตกใจมากไปกว่านั้นก็ตอนที่จู่ๆร่างของชะเอมก็ก้มลงคลานสี่เท้าจากร่างที่เป็นหญิงสาวกลับกลายเป็นเสือรายพาดกร พุ่งกระโจนหายเข้าป่าไปในความมืดทันที ทิดหมายคิดไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายและน้องสะใภ้ จู่ๆชะเอมก็กลายไปเป็นเสือสมิง ส่วนทิดมั่นน้องชายทิดหมายไม่ได้ห่วงอะไรมากนักเพราะว่ามีวิชาอาคมมากพอที่จะเอาตัวรอดได้ไม่มีทางเสียท่าให้กับเสือได้ง่ายๆ ทำให้ได้แต่นั่งรอชะเอมกลับมาเอาเกือบสว่างเมื่อเห็นร่างเสือสมิงของชะเอมกลับมาปืนในมือกับกระสุนอาคมที่เฝ้ารออยู่ค่อนคืนก็ระเบิดตูมขึ้นเสียงดังสนั่นร่างเสือสมิงสาวที่ไม่ทันจะได้คืนร่างเป็นชะเอมก็ล้มคว่ำลงกับพื้นกรีดร้องเสียงดังลั่นด้วยความเจ็บปวดด้วยพิษร้ายของกระสุนอาคม ถึงแม้ว่าชะเอมจะเป็นน้องสะใภ้แต่เมื่อกลายไปเป็นเสือสมิงก็ฆ่าคนตายไปหลายคนจึงเอาไว้ไม่ได้สิ้นเสียงปืนและเสียงกรีดร้องทิดมั่นก็พุ่งพรวดออกมาจากเรือนร่างของนางเสือสมิงถึงได้คืนร่างเป็นชะเอมอีกครั้งตะเกียกตะกายจะปีนขึ้นไปบนเรือนพร้อมกับร้องเรียกผัวให้ช่วยแต่ยังไม่ทันที่ทิดมั่นจะเข้ามาถึงตัวเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นอีกนัดกระสุนพุ่งเข้าที่หัวของชะเอมอย่างแม่นยำจนฟุบขาดใจตายคาที่ด้วยแรงอาคมที่แม้ว่าจะเป็นเสือสมิงทิดมั่นก็ย่อมรู้ดีว่าไม่มีทางจะรอดในที่สุดร่างของมันก็กลับคืนเป็นร่างเดิมนั่นก็คือร่างของเสือรายพาดกรเสียงทิดมั่นปล่อยโฮออกมาเมื่อเมียรักได้จากไปอีกครั้งอย่างไม่มีทางกลับ ทิดหมายจึงได้รีบปีนลงจากกระท่อมเข้าไปปลอบใจน้องชายและถามไถ่ความเป็นมาจึงได้รู้เรื่องทั้งหมดทั้งสองนั้นตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่แต่ชะเอมนั้นถูกเสือมาฆ่าตายถึงเรือนซะก่อนตอนที่ทิดมั่นเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยความรักและความแค้นไม่รู้จะทำยังไงดีสุดท้ายจึงได้ใช้วิชาอาคมขลังที่พ่อถ่ายทอดให้ สะกดวิญญาณของชะเอมให้สิงสู่อยู่ในร่างของเสือ ซึ่งมันก็ได้นอนหมอบอยู่บนเรือนนั่นเอง หลังกินเนื้อหนังของชะเอมจนอิ่มหนำ ด้วยอาคมขลังของทิดมั่น วิญญาณของชะเอมจึงได้อาศัยสิงสู่อยู่ในร่างของเสือ จนกลายเป็นเสือสมิง ทุกๆ3 คืนจะต้องออกไปหาล่าเหยื่อ ที่แรกๆนั้นจะเป็นสัตว์ป่า แต่ต่อมาพอได้กินคนเข้าไป ก็ติดใจจนต้องออกไปตามหาล่าคนมากินในที่สุด ส่วนร่างของชะเอมได้นำเอาไปฝังไว้ที่หลังเรือน และอยู่กินกับเมียในร่างเสือสมิงมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่แม้ว่าจะตายไป แต่จิตของชะเอมก็ยังห่วงใยคิดถึงพ่อแม่อยู่เช่นเดิม จึงได้พากันกลับไปเยี่ยมเยือนอย่างที่ผ่านมานั่นเอง เมื่อเหตุการณ์เป็นไปแบบนั้นแล้ว รุ่งเช้า ทิดหมายจึงได้พาน้องชายกลับเข้าไปอยู่ที่เรือนของพ่อแม่ดังเดิมที่บ้านเกิด ทิดมั่นเองก็เลิกเข้าป่าล่าสัตว์นับตั้งแต่นั้น เพราะหากเข้าไปก็คงจะหวนคิดถึงแต่เมียรักที่จากไปแบบไม่มีวันกลับ นานวันเข้าก็เลยขอเข้าไปทำงานในตัวเมือง แต่อยู่ได้ไม่นานก็เข้าไปขอบวชเป็นพระกับหลวงพ่อในวัดที่คุ้นเคย เพื่อฝึกกรรมฐานให้ลืมเรื่องราวต่างๆ และออกธุดงค์ไปทั่ว ก่อนที่จะย้อนกลับมาไปสร้างวัดขึ้นในหมู่บ้านที่บ้านเกิด ในช่วงที่มีพรรษามากแล้ว และอยู่จำพรรษาในวัดนั่น จนมรณภาพอยู่ที่วัดนั่นเอง